ที่ประเทศอินเดียซึ่งยอดผู้ป่วยติดเชื้อเกิน สอง ล้านคนแล้ว สูงเป็นอันดับที่ สาม ของโลกค่ะ ก็รองมาจากสหรัฐและบราซิล มีผู้เสียชีวิต สี่หมื่น คน โดยที่เมื่อวานนี้วันเดียว อินเดียติดเชื้อเพิ่มขึ้นไป หกหมื่น คน นับเป็นตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ที่สูงที่สุดในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นจาก หนึ่ง ล้านมาเป็นตัวเลข สอง ล้านคนในอินเดีย ใช้เวลาเนี่ย ยี่สิบ วันเท่านั้น ซึ่งรวดเร็วกว่าที่สหรัฐและบราซิล โดยสหรัฐเนี่ยใช้เวลา สี่สิบสาม วัน ส่วนบราซิลใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด วัน โดยอัตราการเสียชีวิตในอินเดียยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าสหรัฐและบราซิล แต่ว่าตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนั้นทำให้ทั่วโลกต่างก็วิตกกังวลนะคะ ซึ่งรัฐบาลของอินเดียค่ะ ได้เริ่มผ่อนคลายมาตรการเปิดประเทศเป็นลำดับ แม้ว่าจะยังคงพบแหล่งระบาดของโควิด สิบเก้า แหล่งใหม่เพิ่มขึ้น และทำให้จำนวนผู้ป่วยติดเชื้อในอินเดียเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่เขาบอกว่ามาตรการทางด้านเศรษฐกิจก็ต้องดำเนินการควบคู่กันไปค่ะ